เหมือนพี่เขาเอะใจเห็นห้องหนึ่ง มันมีมันมีเหมือนผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ในห้อง
เอ๊ะ
มันมีพวกรูปปั้นศาสนาต่างๆ ประมาณ สามสี่ ศาสนาเราแต่เราไม่รู้นะ
ต้องอย่างนี้ไหม
ใช่วางอยู่แล้วก็พวกเราก็เอาออกจากที่นี่ไป
พายร้องไห้เลย <laughs> ยิ้มมาแล้วพายร้องไห้แล้ว
น้องพายน้องพายเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
เดี๋ยวนายไปส่งนายไปส่งเดี๋ยวนายไปส่งนายไปส่ง
นั่นแหละคนที่เป็นผู้ชายที่มาที่เนี่ยต้องได้แผลกลับทุกคนเลย
โอ้มันบิ๊กแฟตบอย
ทุกคน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่บัวไม่อยู่นั่งกัน
พี่บัวไม่อยู่หนูน่าเลย
วันนี้เราไปที่สตูเลย
สวยดิครับ
ซึ่งวันนี้ใช่ปะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่าไม่ได้เล่านานละงั้นมาตกลงกันว่าใครจะเล่าคนแรก
เอาหน้าออกเลยเอาหน้าออก
เอางี้ดีกว่าวิธีทำที่สุด
เราไหมเราไหม
Lady First ไง
เออว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหน้าออกดีกว่าเอาหน้าออก
นี่เป็นแมวเมีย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 ว
เราอยากเริ่มก่อนอะ เอาหน้าออก
น้อยออก สองคนนี้วางฉุบกัน
ยิงฉุบกันเฮ้ย
เอาจุบใครใครชนะคนแรก
ใครชนะก็เลือกคนแรก
ใครชนะ
ใครแพ้ดิใครแพ้เลือกคนแรก
เออได้
และคนแพ้ก็ต้องไปทางนั้น
คนชนะมีสิทธิ์เลือกดีกว่า
ขอเป็นคนสอง
โอ้โห
คนสอง
ใครคนแรก
ผ่านคนแรก
มาขอต่อ
แล้วต่อมาน้อยเอาเอาคนสาม คนสี่คนห้าคนท้าย
ไอ้เจ้าคุณโชคดีอ่ะ
โอเค เรื่องอันเนี้ยมันมีชื่อเรื่องว่าโดนละ เรื่องเนี้ยมันเกิดกับโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
อ่า
ก็คือเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่าคือโรงเรียนเนี้ยมันอ่ะจะมีตึกเยอะมากแบบโคตรเยอะ
ว่า
มีประมาณแบบโหเป็นสิบตึกอะใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ย เหมือนมันจะมีตึกหนึ่งเป็นตึกที่แบบว่าเฮี้ยนที่สุดในโรงเรียน
อุ้ยตกใจนึกว่าด่าเรา
มันจะมีเหมือนแบบพี่ปีที่แล้วอ่ะเคยเจอเรื่องเกี่ยวกับตึกนี้ก็คือเหมือนพี่เขากำลังเรียนอยู่ในห้องของตึกนี้ห้องนึงแล้วเหมือนพี่เขาแบบเรียนไปเรียนมาแล้วเออปวดฉี่ก็เลยจะไปห้องน้ำแล้วทีนี้ระหว่างทางไปห้องน้ำอ่ะมันจะมีห้องหลายห้องอ่ะเรียงอยู่ในตึกแบบเรียงแบบเหมือนคิดเหมือน เล่นเกมผีอ่ะห้องอ่ะเรียงประมาณนั้นเลย
เอา โอพีเอ็ม
แล้วแล้วมันจะมีเหมือนห้องที่ถูกปิดใช้งานกับห้องที่ไม่ปิดอ่ะมันจะแบบเว้นไปเว้นมาแล้วทีนี้พี่เขาอ่ะระหว่างที่พี่เขาอ่ะกำลังเดินแบบไปตั้งห้องต่างๆต่างๆเพื่อจะไปห้องน้ำใช่ไหมเหมือนพี่เขาเอะใจเห็นห้องหนึ่ง
บิลลี่บู
มันมีมันมีเหมือนผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ในห้อง
เอ๊ะ
คือกฎของโรงเรียนเนี้ยก็คือแบบผู้หญิงอ่ะอุ้ย
ตกใจหมด
พี่พูดไปทำไมต้องแขนขาสั่นไป
เฮ้ย
คือกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมไปผี
อ๋อก็ยีน้อง
เหมือนพี่เขาอะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมใส่เสื้อเก่าๆแบบเสื้อนักเรียนแบบเก่าๆแล้วก็ผมยาวๆก็คือกฎของโรงเรียนอะคือห้ามไว้ผมยาวแต่คือพี่คนเนี้ยคือไว้ผมยาวแบบถึงเข่าอะพี่เขาก็แบบแล้วสภาพพี่เขาอะก็คือเหมือนพี่เขาแบบกำลังนั่งร้องไห้หรืออะไรสักอย่างแบบ
ร้องไห้ร้องไห้
นั่งอยู่แบบเนี้ยแล้วก็แบบคือน่ากลัวมากทีนี้เขาก็เลยเดินผ่านไปแล้วก็เห็นเอออีกห้องหนึ่งอะห้องที่ถัดจากห้องของพี่ท่านหนึ่ง มันแบบมีเหมือนคนอยู่สองสามคน เขาก็เลยไปถามว่าเออพี่ห้องข้างๆอุ้ย
หมอนทำไร หมอนทำไร
คือพี่เขาใช่ไหมไปถามว่าเออพี่ห้องข้างๆเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วทีนี้เขาก็บอกเอ๊ะห้องข้างๆมันเหมือนมันปิดใช้มาตั้งนานแล้วนะในห้องนั้นพี่ก็ไม่เห็นมีใครได้เข้าไปเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้เขาก็แบบน่าเสียและเจออะไรมาวะเนี่ยพี่เขาก็เลยแบบเออสังเกตเออน้องน้องเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วทีนี้เขาก็บอกหนูเห็นแล้วพี่เขาแบบอ๋อน่าจะเห็นแบบผู้หญิงคนนี้คือมันเป็นแบบประวัติเป็นตำนานของเรียนเลยเขาบอกว่าไอ้ห้องนั้นอะมันเหมือนมันเป็นทางผ่านของชิน
ชินก็วางวางว่าอธิบายต่อมันเป็นเหมือนแบบผีหรือในอิสลามอะไรเงี้ยเออ
วิญญาณอิสลามเออซึ่งเขาอะบอกว่าถ้าชินอะสิงร่างใครแสดงว่าคนนั้นอะจะมีพลังพิเศษแบบอาจจะแบบ มีตาที่สามหรือแบบมีเซนส์อะไรมากกว่าคนอื่นแล้วทีนี้เหมือนพี่คนนั้นเขาแบบชิปและโดนและโอ้โหเขาเศร้าเลยทีนี้เหมือนแบบผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเขาก็แบบสงสัยอยากจะแบบเออเดิน
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ตกใจหมด
เขาก็แบบสงสัยอยากจะแบบลองเดินชมโรงเรียนแบบเดินทั่วๆโรงเรียนตอนนั้นเหมือนพี่เขาแบบคิดอะไรอยู่ไม่รู้แบบอยากเดินทั่วๆโรงเรียนแล้วทีนี้เขาก็เดินไปหลังตึกเจ็ดเขาเห็นว่าหลังตึกนั้นอะมันเป็นป่าช้าแล้วแบบเป็นหลุมศพแบบเป็นหลุมศพแบบวางแบบ
ตากล้องเรามีลุกด้วยเหรอ โอ้โห
เก้าศพ ค่าเก้าศพแบบเป็นกุฏเขาเรียกอะไรว่ากุฏิหรืออะไรไม่รู้ที่มันเป็นพันเนี้ยที่มันเป็น
สกูตเตอร์ ไม้กางเขน
โกรธโกรธเหรอ
ไม่รู้น่าจะเป็นโกฏหรืออะไรไม่รู้แบบแล้วทีนี้แบบโอ้โห
ไม้กางเขนเหรอ
ปกติตรงนั้นไม่มีใครเห็นเลย
อืมใช่มันเหมือนแบบ
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
พี่เขาอ่ะไม่เคยเจอแต่คนอื่นอาจจะเคยเจอหรืออะไรแบบนี้
ไม่จะเรียก
ก็เรื่องก็มีประมาณนี้หมดแล้ว
โอ้
อยากเล่า
<laughs> ทิ้งไว้
เฮ้ย
คนแรกอะ
แค่นี้
แต่เรื่องนี้ก็น่ากลัวอยู่นะนี่เอาจริงๆนะเล่าเรื่องชินอะที่เนี่ยมีนะเคยเจอ
อืมน่ากลัว
เคยเจอเชื่อไหมว่าอันนี้บอกตรงๆเลยนะว่าคนที่เป็นผู้ชายอะนั่นแหละคนที่เป็นผู้ชายที่มาที่เนี่ยต้องได้แผลกลับทุกคนเลย เสียงอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
นั่นแหละ
เสียง
เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
เสียงโทรศัพท์
ตกใจหมด
เสียงโทรศัพท์ตากล้องเข้าค่ะมันเป็นริงโทน
เสียงโคตรก้องอ่ะ
แล้วแล้วแล้วพายก็กลัวสุดแล้วในเนี่ยทีมนี้
อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ไม่คือแบบว่าคนที่มาที่นี่ใช่ไหมเป็นผู้ชายอ่ะจะเป็นแผลหมดเลยอ่ะมันมีแผลเป็นอยู่
ผู้ชายอ่ะ
ใช่ก่อนที่เราจะย้ายอยู่ที่เนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นบ้านของคนอื่นใช่ไหมแล้วเรามาเช่าต่อซึ่งรู้ไหมว่าตอนที่เรามาเคลียร์ของกันอ่ะมันมีพวกรูปปั้นศาสนาต่างๆประมาณ สามสี่ ศาสนาเราแต่เราไม่รู้นะ
ต้องอย่างนี้ไหม
ใช่วางอยู่แล้วก็พวกเราก็เอาออกจากที่นี่ไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำบุญอะไรแล้วเราก็พูดเล่นๆแล้วก็มีพ่อแบทก่อนเลือดออกคนแรกยกของแล้วก็พ่อแบทก็พูดเล่นๆว่าหรือว่าเราไม่ได้ทำบุญวะก็เลยแบบเออแบบต้องมีเลือดตกยางออกอะไรเงี้ย
จริงแล้วตอนนี้
หลังจากนั้นพ่อแบทก็เกิดเรื่องใหญ่ก็คือถ่ายคลิป Squid Game จมูก
เรื่องกู
หักเลยเลือดออก
หน้าทิ่มปึกมาที่พื้นอ่ะเกิดขึ้นมาโอ้โหเหมือนจริงมากเลย
เออ และหลังจากนั้นไม่ว่าพวกเราจะถ่ายคลิปอะไรกันส่วนมากนะก็เป็นข้างนอกอะ
เพราะว่าคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นแบบพวกแบบนั้นอ่ะจะแม่นี้ใช่ไหม
จะไม่ค่อยโดนอ่ะ
จะไม่ค่อยโดน
เฮ้ยหรือเราเป็นตัว
ผมก็เลยแบบบอกเป็นกระเทยแม่งเลยมาคนต่อไปเลย
ตกใจหมดเองงงไม่ตั้นอยู่เนี่ยอ่าคือผมมีสองเรื่องนะเรื่องสั้นๆทั้งสองเรื่องเลยคือเป็นงานศพทวดผมใช่ไหมเออเออนั่นแหละเป็นเป็นวัดเลยวัดโคตรสวยอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรศาลาเราจะแบ่งเป็นศาลาศาลากว้างๆเป็นที่วางโลโลงศพ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ตอนนั้นใช่ไหม คือ
อย่าหันไปด้านนั้นนะ
ผมไม่หันหรอก
ไม่ใช่เลยนะเพราะว่า
คือ
ไม่ใช่อะไรนะตรงนั้นมันอาจจะเห็นอะไรแวบๆเพราะว่าตรงนี้นะคะแบบว่าเราได้ยินบ่อย
ผม
ข้างๆไอเตอร์อะ
โอ้โหนั่นเองอย่าพูดแบบนี้
พายร้องไห้เลย <laughs> ยี่มาแล้วพายร้องไห้แล้ว
น้องพายน้องพายเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
เดี๋ยวแน่ไปส่งแน่ไปส่ง เดี๋ยวแน่ไปส่งแน่ไปส่ง
คือคือตอนนั้นอ่ะมันเป็นงานศพด้วยไงแม่ผมมาทำงานศพอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นประมาณสามทุ่มด้วยแล้วมั้งคือผมอยากนอนอยากนอนบ้านพี่ผมอะอยู่บนรถแล้วใช่ไหมกำลังจะออกวัด คือแล้วก็แล้วก็ แม่ผมอะหันหันไปที่ศาลาที่มีโลงศพ ไอ้ทวดผมนะแล้วก็บอกว่ากลับก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพรุ่งนี้จากนั้นอะแม่ผมเห็นทวดของผมอะที่เป็นสามีของทวดของผมที่เพิ่งเสียไปอะเห็นเป็นวิญญาณเลย ยืนอยู่หน้ายืนอยู่หน้าน่ะแต่ไม่ได้มองแม่ผมนะแต่คือใช่เลยอะแม่บอกว่าเอ๊ะมันต้องใช่แน่ๆแล้วจากนั้นแม่ผมอะรู้ไหมแม่ผมอะต้องออกวัดเลยนะแล้วแม่ผมจะพูดเลย
ไม่รู้
บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นสามีของทวดผมแน่ๆเลยแล้วแม่ก็บอกนะ
ว่า
ว่าหันมาหาแม่อยู่เหมือนกับมองมองมองแบบมองเฉยๆอะเขาหาแม่แบบแบบนี้เลยแบบตรงๆเลยอะแม่แล้วก็มองแม่มองแม่ มองแม่ออกจากวัดเลย อ่ะมาดูเรื่องที่สองกันนะครับเรื่องที่สนามที่พวกเราถ่ายคลิปที่เราถ่ายคลิปไปตลอดเลยสนามอ่ะตอนนั้นอ่ะมี ผมไอหมีแล้วก็อีกแล้วก็เพื่อนอีกสองคนตอนนั้นประมาณสามทุ่มเอ้ยสองทุ่มไปแล้วเนาะออกออกมาจากบ้านเดินเข้ามาในสนามเดินเข้ามาสนามแบบลึกๆเลยอะไอที่พวกเราอะไรอะมีมีต้นมะม่วงอ่ะ แล้วก็มีต้นกล้วยแล้วแล้วจากนั้นอ่ะ คือมันมืดแล้วใช่ไหมแล้วผมผมกับเมียก็แกล้งกันใช่ไหมแกล้งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีใครตดขึ้นมาก็จะบอกว่าเฮ้ยใครตดใครเฮ้ยใครตดวะแล้วก็แล้วแล้วแล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ตดนะแบบแกล้งพูดอย่างเนี้ยแล้วสักพักพวกเราก็หยุดแบบ
อ๋อ
อยู่ๆทุกคนก็หยุดเองอ่ะนั่นเองไม่มีใครบอกว่าให้หยุดหยุดหยุดเนี่ยแต่แต่ที่เจบอกไอ้ไอ้หมีอ่ะบอกคืออยู่ก็บอกขึ้นมาเลยทุกคนลองฟังนะ คือเหมือน คือเหมือนมันมันจะแกล้งมันจะแกล้งตดอ่ะใช่ไหม นั่นแหละมันจะแกล้งทำเสียงอ่ะแต่ก่อนที่มันจะทำอ่ะได้ยินเสียง เสียงไม้ไม้ฟาดอากาศเคยไหมที่มันเอาวุดแบบนี้
อ๋อเออ
อืม
คือได้ยินเสียงวุดแบบโคตรชัดอะ อยู่นี่ไปสักแป๊บไอหมีวิ่งก่อนเลยคนแรก ผมวิ่งเป็นคนที่สองไปไปไอสองคนนั้นยืนงงก่อนไอตอนที่วิ่งอยู่อะไม่มีใครได้ยินนะผมได้ยินคนเดียวผมได้ยินว่ามีคนไออะไรถูถูเท้ากับดินอะ แรงๆเลยครั้งเดียวแล้วเราก็รีบวิ่งเลยมันมันนี่จริงๆนะไม่มีใครได้ยินตอนนั้นมือผมไม่ได้ยินคนเดียวคือไปน้ำเงินนั่นแหละแล้วก็แล้วก็ไปอยู่กลางถนนแล้วผมผมไม่อยากพูดเลยนะ กลัวผีอำกลับบ้าน แล้วจากนั้นอ่ะ จากนั้นอ่ะมันเป็นมันมันเป็นวันที่ไม่ดีเลยบ้านบ้านบ้านผมอ่ะเหมือนกับจะเริ่มด่าผมขึ้นอ่ะ
อันนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าเกลียด
คือผมไม่รู้ ผมไม่รู้นะแนน คือผมผมไม่รู้จริงๆนะ
สัมผัสได้แบบว่า เราทำอะไรก็ผิด
ตั้งตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ทวดเสียชีวิตอ่ะผมทำอะไรอ่ะผมโดนโทษมันโดนอะไรนะคนโทษมาตลอดเลย
อ๋อโดนโทษว่าแต่
เอาแค่นี้แหละตาใครวะตาตั้น
จะ
ตาตาอะไรผมเป็น
เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วอะผม
ยังไม่แก่ ผมมี
เจ็บขี้
สองเรื่องเลย
ตาตั้น
มีสองเรื่องเลยเรื่องอะไรก่อนเลยเรื่องนี้ก็คือเจอที่วัดเลยเหมือนกันมันวัดวัดวัดที่หนึ่งในจังหวัดภูเก็ตอยู่ใกล้ๆโรงเรียนของพายตอนนั้นอ่ะพวกผมอ่ะมีการไปถ่าย เอ็ม วี จบกัน เอ็ม วี จบม สาม กัน
อ๋อเออใช่
อ๋อโอเครู้แล้ววัดอะไร
รู้แล้ววันอะไร
เออซึ่งวัด
วัดไข้ดีกว่ามา
วัดวัดวันนั้นอ่ะมันมีเมรุเผาศพอยู่เออซึ่งในในฉากนั้นอ่ะเราอ่ะต้องมีคนตายคนหนึ่งซึ่งก็เลือกเพื่อนไปแล้วก็ต้องตาย ซึ่งตายในวันเกิด อันนี้ไม่ได้แช่งนะเพื่อนต้องตายในวันเกิดเพราะอะไรรู้ปะ
แค่ถ่าย
เพราะแค่ถ่าย
อืมถูกต้องเยี่ยม
กวนตีนเนี่ย
เอาอันนี้ดีๆแล้ว
เดี๋ยวกูต่อยให้
โอเคหลังจากนั้นใช่ปะ
เดี๋ยวกูต่อยให้สลบเลย
เราอ่ะก็แบบไปไปหาสถานที่อยู่หาสถานที่ในการถ่ายซึ่งเอะใจที่หนึ่งมันจะมีควนมันจะมีควนอ่ะขึ้นไปอยู่แล้วมันจะมีพระพุทธรูปอ่ะเรียง
เออเออเขาอาจจะไม่รู้จักควร มันเนินเนิน
เนินเนิน มันแบบเขาเรียกเนินคล้ายๆกับภูเขาสูงอ่ะลาดชันอ่ะทางแบบลาดชันอ่ะแบบปกติมันทางตรงใช่ไหมแต่มันทางขึ้นแบบเนี้ยลาดชันอย่างเงี้ย
ขึ้นเขาอะไรแบบเนี้ย
เสร็จนี้ไหมมันจะมีพุทธรูปอ่ะเรียงชื่อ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 เขียนเป็นภาษาบาลีภาษาพม่าเลยมันเป็นวัดอะไรกันวัดพม่าวัดพวกเนี้ย นั่นแหละเสร็จนี้ใช่ไหมเราเดินขึ้นไปบนสุดปุ๊บรู้ไหมเจออะไร
เจออะไร
หมาหมา
ผมอยากรู้อะ
ไม่ตอนนั้นคือเจอร่างทรงอยู่เป็นร่างทรงแต่ไม่รู้ร่างทรงภาษาคุยภาษาพม่าฟังไม่ออกเสร็จนี้ใช่ไหมลงมาข้างล่างใช่ปะมีคนคนหนึ่งอ่ะเป็นพม่าตอนแรกอ่ะมันมีทางลงบันไดไปข้างล่างอ่ะ มันจะเห็นเหมือนกับเป็นวัดเป็นพระใช่ไหม
อันนี้ลื่นๆใบไม้เต็มอ่ะ
เสร็จทีนี้ใช่ไหมพอคนพม่าอยู่ก็มาพูดกับเราเลยน้องน้องลงไม่ได้เลยลงไม่ได้เลยตรงนั้นลงไม่ได้เลยสวยมากแล้วคือถามว่าไอ้ข้างล่างเป็นวัดใช่ไหมพี่เขาบอกครับครับลงมาได้เลยเสร็จทีนี้ไหมผมไปโดยไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลยเพราะผมไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นเราเดินลงไปข้างล่างละเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปละรู้ไหมเห็นอะไร
เห็นเลย
มันเป็นแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าสมัยอยุธยา มันเป็นแบบเป็นหินหินหินเก่าๆแค่เป็นแค่เป็นกำแพง
เมืองเก่าเหรอ อืมเหมือนปราสาทหิน
เป็นแค่กำแพงอันเดียว
อ่ะกำแพงเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันเดียวแค่กำแพงติดอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น ที่เหลือใช่ไหมเป็นที่ฝังศพหมดเลยเป็นที่ฝังศพที่เขาใส่กระดูกตรงนั้นหมดเลยอะเป็นที่ฝังกระดูกหมดเลยอะ
ร้อนตรงนี้ร้อน คุย
ตัวร้อน
แล้วคือแบบตอนแรกนึกว่าจะมีพระใช่ไหมโบสถ์มันอยู่ข้างล่างจริงนั่นแหละแต่มันอยู่ไกลมากแล้วเสร็จเนี้ยคือเดินไปปุ๊บเจอพระแค่องค์เดียวเป็นพระพุทธรูปตั้งไว้อยู่เหมือนกับเฝ้าวิญญาณเพื่อไม่ให้ไปไหนอ่ะจริงแล้วลงไปใช่ไหมพอเนี้ยก็เตือนเพื่อนเลยเฮ้ยกลับกันดีกว่าว่ะเรียกชื่อเพื่อนเลยไอ้นี่ไอ้นี่นี่ปุ๊บเรียกชื่อเพื่อนเลยเพื่อนกลับปุ๊บใช่ไหม ก่อนจะลงครัวก็เจอเรื่องอีกทีนึงเราจะกลับมามันกลับดีๆนะ เราโดนไล่
โดนใครเลย
ตอนนั้นอ่ะเพื่อนอ่ะมันเป็นผื่นแล้วมันเริ่มร้อนแล้วมันจะแพ้แบบแสงแดดอะไรพวกนี้มันจะเป็นผื่นแบบขึ้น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 ใช่ไหมก็พยายามเอาน้ำล้างให้ใช่ไหมพอน้ำล้างให้อ่ะคือตอนนั้นไม่มีลมไม่มีอะไรเลยใบไม้ข้างบนอ่ะใบไม้ข้างบนอ่ะเป็นเหมือนกับใบโพพวกเนี้ยทุกอย่างต้นไทรต้นโพอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไปพูด
แบบพัดลงมาใส่พวกเราเต็มหมดเลยอ่ะเต็มหมดเลยอ่ะแล้วเพื่อนคนหนึ่งพูดว่าเขาไล่เราละ จริงเขาบอกเขาไล่เราละ เซเนี้ยเราก็ลงลงก็รีบลงไปเลยแล้วก็วิ่งรีบไปไหว้ขอขมาเลยพอไหว้ขอขมาเสร็จเราเขียนเข้าไปเลยใน Chat จี พี ที พิมพ์ว่า ที่มาของวัดอันนี้เรื่องเล่าตำนานอันนี้อันนี้อันนี้เขาบอกว่าแถวที่เมรุเผาศพตรงนั้นอ่ะหรือแถวโบสถ์เก่าอ่ะเป็นโบสถ์ไม่ใช่โบสถ์มันแบบศาลาเก่าอ่ะ
อ๋ออ่ะ
อ๋อ
โอ้โหขนลุกอ่ะแบบลุกมากอ่ะดูดิ
ที่รู้อะไรในอิดเลยว่าอ๋อมันเป็นศาลานี่หว่า
คือแบบ คือกลัวมากดึกๆอ่ะดึกๆอ่ะเขาเล่ากันว่าเขาอ่ะ จะเห็นมันพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธรูปเป็นพระสงฆ์องค์นึงอ่ะ เดินวนอยู่ที่ศาลาตรงนั้นอ่ะ
นะครับบิณฑบาตอะไรแบบนี้หรอ
บิณฑบาตไม่พ่อ บิณฑบาตอะไรล่ะ
เป็นพระเดินวน
ไม่ พระเดินอยู่มันเดินจงกรมอ่ะเดินที่ศาลานั่นแหละบางรูปก็เห็นอยู่แบบตรงนี้เดินมาเดินไปเดินมาบ้าง แล้วก็บางคนอ่ะ แล้วเขาได้ไปคุยกับพระองค์นั้นด้วย
โอ้ย
ซึ่งพระองค์นั้นอ่ะเขาจะถามอ่ะว่าองค์นี้ชื่ออะไรคือใครสุดท้ายเขาบอกว่าพระองค์นี้ไม่มีอยู่ในวัด แล้วสิ่งนี้ใช่ปะแล้วก็เห็นใช่ไหมเราเห็นพระอยู่เลยเราถามว่าหลวงพี่ครับข้างบนอ่ะมันมีอะไรอยู่เขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะ มันมันเป็นแค่แบบพวกเจดีย์เก่าๆมันพวกเจดีย์มีของพม่าวัดพม่าวัดไทยมันนี่อยู่ด้วยกันเขาบอกว่าแล้วข้างล่างมันคืออะไรเขาบอกแค่โบสถ์เฉยๆข้างล่างไม่มีที่ฝังศพอะไรเลยแล้วก็งงอ้าวแล้วที่เห็นคืออะไรวะ แล้วที่เห็นคืออะไรวะแล้วเดินลงบันไดไปอ่ะคืออะไรวะ
เราไม่ได้เห็นแค่คนเดียวเห็นหมดเลย
อืมเห็นหมดเลย แล้วคือแบบส่องเนี้ยเรายืนมองกันตรงเนี้ยแล้วไม่ยอมก้าวขาไปออกด้วยแล้วเพื่อนคนนึงแม่ง เพื่อนคนนึงขาหักอยู่ตรงเนี้ย มันหนีไงรู้ไหมกระโดดขี่คอเพื่อนอ่ะแล้วชอบมาข้างบนอ่ะแล้วคิดดูดิบันไดมันโคตรชันอ่ะแบบคือนี่คือเขาชันแค่นี้ใช่ไหมชันเขาชันนี้บันไดชันอย่างเงี้ย บันไดชันทางตรงเนี้ย
เออใช่ บันไดมันชอบกวนตีน
เดินก้มหน้าเดินก้มหน้า แล้วคือตอนนั้นหนีตายแทบไม่ทัน เรื่องที่สองซึ่งข้างหลังอ่ะมันเห็นเหมือนกับเป็น คนใส่เสื้อสีขาวๆเป็นเงาอ่ะขาวๆเลยหันมาอีกทีนึง ผู้หญิงสองคนอ่ะเดินมาถึงแม่แล้วอ่ะเดินข้างจากข้างบนอ่ะเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเขาบอกเป็นสารปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่มันไม่มีอะไรเลยอันนี้อันนี้อันนี้ ใช่ไหม
พอปิดประตูห้องแม่ปุ๊บ เห็นตุ๊กตา
เฮ้ย
สองตัว นั่งต่อกันอะแบบเนี้ยสองตัวแบบนี้เลยนั่งต่อกันอะมองหน้าเราอยู่เขาต่อแถวมาแบบยืนยืนใช่ไหมพอในบ้านเขาก็นั่งนั่งต่อกันอะดูอะไรอยู่ไม่รู้ดูทุกสายตาแบบจ้องไปที่ตรงนั้นตรงเดียวเลย
อืม อืม
คนคนแก่คนหนึ่งนั่งท่าท่าประจำของคนแก่ประมาณแบบเนี้ย เออมือเฉยๆแบบไม่ไม่ยิ้มอะไรเลยนะใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ไปดิครับอะไรไปครับ
ไปไป